สวัสดีครับผมนิกกี้พิมพ์นะครับ ก็ หลายคนเนี่ยเคยอยากจะรู้ว่ารถมอเตอร์ไซค์ของผมเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง นะฮะ คือหลายๆคนเนี่ยที่อยู่ในแก๊งเพื่อนผมเนี่ยซึ่งผมเนี่ยอยู่กับพวก 400 คลับนะฮะแล้วเราก็ทำรถกันที่นี่ นะครับ ติดกับบ้านร้านบ้านนิกกี้พิมพ์เลยนะฮะซึ่งมอเตอร์ไซค์ผมเนี่ยแถวนี้เขาเรียกกันว่านางฟ้านะครับก็คือเป็น CBR 1000 Triple R ปี 2010 โมโนไฟรอบคันนะลองดูรถกันครับ ดูรอบคัน เบน โอเคเนาะเห็นละ อ่ะพร้อมนะเอ้ย เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดูดีกว่าว่า นางฟ้าคันนี้เสียงเป็นยังไง เดี๋ยวเราให้ช่างเขา